สวัสดีค่ะสะใภ้ฟินแลนด์ by Tiki วันนี้นะคะ พามาเข้าป่าเก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ด เห็ดไอเหลืองนะคะ เห็ดเหลือง เห็ดไอซุปไปเหรอ เห็ดขาเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กเดินมาเจอที่เขาแล้วนะคะ นี่ เต็มเลย ดูค่ะ ไปค่ะ เก็บเห็ดกัน นี่ค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ เห็ดอันนี้ถ้าเราได้เจอนะคะ นี่เต็มเลย นู่นค่ะ ยาวไปตามซอกตามป่านะคะ นู่นค่ะ เยอะแยะเลย มาค่ะ มาเก็บเห็ดกัน ติ๊กเอากรรไกรมาตัดนะคะ เพราะว่ามันจะตัดง่ายค่ะ เห็ดอันนี้ส่วนมากจะแบบตัดขามันเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ เอาดอกใหญ่ๆมันนะคะ ดอก ดอกอันไหนเล็กมากเราก็ไม่ต้องเอาค่ะเนาะ เพราะว่ามันเห็ด เห็ดอันนี้มันเยอะค่ะ เห็ดขาเหลืองนะคะ เขาเรียกกันหน่อย วันนี้คุณสากับน้องไข่มุกมาด้วยนะคะ มายืนเฝ้าค่ะ <laughs> เขาอยากมาเดินออกกำลังกายในป่านะคะ ก็เลย เขาก็เลยมาด้วย เก็บค่ะ เก็บ เมียเก็บเห็ดถ่ายวิดีโอลูกกับผัวก็ยืนเฝ้านะคะ แกก็ได้แล้วเอาแต่มันปล่อย แกระ ยืนหัวเราะกันนะคะ สองคนพอลูกสะกิดกันแล้วก็หัวเราะกัน วันนี้ใจดีนะคะ มาเป็นเพื่อนเรา อยู่บ้านมาหลายวันแล้วไม่ได้ออกไปไหนก็เลยพากันออกมาเดิน สองคนพ่อลูกนะคะ อยากมาต้องพาลูกออกมาเดินค่ะนี่ค่ะ ดอกเล็กๆอย่างนี้ติ๊กยังไม่เอานะคะ เอ๊ะ มองเห็นไหม ไม่เห็นหรอกเนาะ เพราะว่าติ๊กตั้งวิดีโอไอ้ตั้งกล้องไว้สูง ตลกสองคนพ่อลูกค่ะ ติ๊กก็เก็บเห็ดมันเลยค่ะ มีเพื่อนมา แต่ก็คงไม่ได้อยู่ในป่านานหรอกค่ะ เพราะว่าสงสารลูกเนาะ มาเก็บแล้วก็พอได้ถ่ายวิดีโอนิดนึงก็เอาแล้วค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ได้เยอะนะคะ แต่ดอกเขายังเล็กนะคะ เห็นไหม ไม่เห็นอะ ใครบางคนยืนเกาหัวแล้วค่ะ โชว์นี้ หันไปทางไหนก็จะเหยียบเขาค่ะ มาค่ะมาเก็บเห็ดกัน เยอะแยะเลยค่ะ นั่นนี่ ต้นเขายังเล็กอยู่นะคะเนี่ย อันนี้ต้นใหญ่หน่อยค่ะ นี่ ถุงมือใหญ่ นู่นค่ะ ตรงนู้นอีกค่ะ เห็นไหมคะน่ะ อันนี้ดอก ดอกเบี้ยนี่ มาค่ะ เก็บเห็ดกัน เก็บสนุกสนุกเลยนะคะวันนี้ ตัดเอาตัดเอาเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีอีก โอ้ เยอะแยะเลยค่ะ ให้แฟนถ่ายให้นะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะโอเคไหม <laughs> เขาก็ไม่เคยถ่ายให้ติ๊กหรอกค่ะ เนี่ย วันนี้เพิ่งจะขอเขาให้เขาถ่ายให้ นี่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะเต็มเลย นี่ แต่ดอกเขายังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ดอกกำลังน่ากินค่ะดอกประมาณนี้นะคะ โอ้ย อันนี้ตั้งเองเก็บเองค่ะ วันนี้ก็จะเห็นฝีมือการถ่าย วิดีโอของคุณสานะคะ เพราะว่าวานให้เขาถ่ายให้ นี่ ดูเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดตัวนี้สนุกนะคะถ้าว่า ถ้าว่าเราเห็นแล้วค่ะเพราะว่าเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มเยอะมากๆเลย หาที่ก่อนค่ะ หาที่นั่งเก็บก่อนนะคะแต่อาจจะไม่เห็นเห็ดนะคะเพราะว่าติ๊กตั้งกล้อง สูงมันตั้งกล้องอันนี้ไม่ได้ดูดอกนี่ดอกใหญ่ไปเลยเลยค่ะ เห็นแต่ตอนที่ติ๊กตัดเสร็จแล้วแล้ว ติ๊กยังไม่มืออาชีพนะคะยัง ยังตั้งกล้องตั้งอะไรยังไม่ค่อยเป็นค่ะ สองพ่อลูกเขาไปเดินเล่นละ เดินเล่นในป่านี่แหละค่ะ Yes เลซิเซียนี่สิเตนสนอยไอติเลย ไอตี สปีก็ นะ บอกเขาว่าไปเดินเล่นถ้าเจอเห็ดก็เรียกแม่นะ วันนี้ฝนตกนะคะที่ป่าก็เปียกค่ะวันนี้ ก็พากันมาก็ต้องใส่บูทใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ ลูก เขาแอบอยู่ตามซอกตามมุมค่ะ เห็ดตัวนี้นะคะต้องหาดูดี เต็มเลยค่ะทางนี้ก็มีค่ะนี่ เจออีกแล้วค่ะน้องใกล้ๆกัน ไปค่ะ นี่ค่ะ เห็ดของติ๊กนะคะ มันกลุ่มเดียวกันแหละค่ะเนี่ยมันอยู่บริเวณใกล้ๆกันนะคะ อืม <laughs> พอลูกเขาปีนเขาขึ้นไปอยู่ข้างบนนู้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็ดของเรานะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะนี่ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ เห็ดอันนี้เอาไปโรยหน้าพิซซ่าก็อร่อยนะคะ แล้วก็ทำ น้ำซอสนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ นู่นอันเหลืองๆนั่นก็เห็ดนะคะนี่ นี่ ตามป่าเขาเขาออกเต็มเลยนะคะนี่ นี่ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่เนาะ เห็นไหมคะนี่ แอบอยู่ตามโพรงเนี่ย นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ นู่น ยาวขึ้นไปถึงนู่นเลยค่ะข้างบนนู่นเลยนะคะนั่นนะคะค่ะมาค่ะมาเก็บเห็ดกัน ตั้งกล้องก่อนค่ะ เอ้ย นี่ เยอะแยะเลยค่ะเห็ด ถัง เก็บแป๊บเดียวนะคะนี่ได้เยอะแล้วค่ะ ติ๊กจะนั่งตัดตรงนี้นะคะ เห็นเห็ดไหมคะ นี่มันอยู่ในซอกนี้นะคะ นี่ค่ะ บางดอกก็ดอกใหญ่แล้วนะคะ บางดอกก็ยังอ่อนๆยัง หนุ่มๆอยู่นะคะ ตัดเลยค่ะ ตัดเลย ตัดชับชับชับเลยนะคะ เก็บเห็ดอันนี้มันสนุกนะคะ ตัดงี้เลยค่ะ อาจจะไม่เห็นคนเก็บนะคะ ตั้งกล้องไกลค่ะ ปีแรกของการเก็บซุปไปโหลนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้เยอะนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะนี่ นี่ เนี่ย เห็ดทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เก็บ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  ของเขาลูกเขาก็เดินเล่นกันแล้วค่ะ ดีค่ะ มีเพื่อนมาวันนี้ เพราะว่าป่านี้ก็ป่าลึกนะคะ ลึกกว่าป่าที่ติ๊กไปคนเดียวที่ว่าไปเก็บเห็ดเหลืองนะคะ คลิปนั้นนะคะ อันเนี้ยป่าเนี้ยลึกกว่าป่านั้นอีกค่ะ แต่ติ๊กก็มาประจำค่ะป่านี้ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวอยู่แต่ว่า มาบ่อยแล้วเราก็ชินแล้วเนาะ แล้วติ๊กก็ไม่ได้ไปไกลทางมากค่ะ ติ๊กเก็บอยู่ข้างๆทางนะคะ ก็ไม่เชิงว่าข้างทางหรอกค่ะอันเนี้ยแต่ว่ามัน เก็บเรียบเรียบทางเนาะ โอ้ย ได้เยอะแล้วค่ะ แป๊บเดียวกลุ่มเดียวนะคะ เดี๋ยวพอลูกเขาเดินมาเจอเห็ดกลุ่มหนึ่งค่ะ <laughs> ลูกก็ตื่นเต้นใหญ่เลยแม่มาดูเห็ดมาดูเห็ดนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ ติ๊กก็เก็บตรงนี้ก็จะพาลูกกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าเวลาเยอะแล้วค่ะ นู่น ตรงที่คุณสายืนอยู่ก็มีนะคะ ค่ะเก็บเก็บเก็บค่ะจะได้กลับบ้านเนาะติ๊กขอเก็บเห็ดก่อนนะคะ ค่ะนี่คือเห็ดที่ติ๊กได้มาวันนี้ค่ะ นี่ค่ะก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ อืม เนี่ย เกือบเต็มกระแป๋งนี้แล้วค่ะ แต่ว่าติ๊กเอามาเทกองไว้นะคะติ๊กจะทำความสะอาดค่ะ นี่ ครั้งแรกของปีเลยนะคะนี่ซุปไปหรอ ดอกเขากำลังสวยเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามให้ติ๊กค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ